ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ แคว้นพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นพญาช้างเผือก ผู้มีร่างกายใหญ่โตสง่างาม และเปี่ยมด้วยพละกำลัง พญาช้างเลือกที่จะปลีกวิเวกไปอาศัยอยู่บนภูเขาสูงกับมารดาผู้ชราและตาบอด โดยไม่ได้เข้าฝูงใดๆ ช้างเผือกปรนนิบัติดูแลมารดาอย่างใกล้ชิดด้วยความรักและความกตัญญูสูงสุด ทุกวันมันจะออกไปแสวงหาน้ำและอาหารอันโอชะ มาป้อนดูแลมารดาด้วยตนเองทั้งหมด วันหนึ่ง ขณะที่พญาช้างกำลังหาอาหารอยู่ พรานป่าผู้มีความโลภคนหนึ่งได้มาพบเข้า และหมายมั่นจะจับช้างเผือกผู้สง่างามนี้ไปถวายพระเจ้าพาราณสี แม้พญาช้างจะสามารถทำลายเครื่องพันธนาการได้ง่ายดาย แต่มันก็ยอมให้พรานป่าจับไปแต่โดยดี เพราะสำนึกว่าตนจะต้องถูกนำไปเป็นช้างทรงของพระราชาผู้ทรงธรรม สิ่งเดียวที่ทำให้พญาช้างเป็นทุกข์และห่วงใยที่สุด ก็คือมารดาผู้ชราที่ตาบอด ซึ่งขาดผู้ดูแล เมื่อพญาช้างถูกนำไปถวายพระเจ้าพาราณสี พระราชาทรงเลื่อมใสในความงดงามของมันมาก จึงรับสั่งให้จัดสร้างโรงช้างอันวิจิตรและถวายอาหารอันประณีตที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้พระราชาแปลกพระทัยก็คือพญาช้างไม่ยอมบริโภคอาหารและน้ำที่จัดถวายเลยแม้แต่น้อย พระราชาจึงเสด็จมาสอบถามด้วยพระองค์เองว่า ดูก่อนช้างสาร เหตุไฉนจึงไม่ยอมบริโภคอาหารอันโอชะนี้เล่า พญาช้างเผือกผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญูได้ทูลตอบด้วยเสียงอันกังวานว่า ข้าแต่พระมหาราช ที่ต้องอดอาหารเพราะข้าพระพุทธเจ้าห่วงใยมารดาผู้ชราและตาบอด หากไม่มีข้าพระพุทธเจ้าดูแลแล้ว มารดาของข้าพระพุทธเจ้าจักอยู่ได้อย่างไร เมื่อมารดาของข้าพระพุทธเจ้ายังหิวโหย ข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่อาจกลืนอาหารใดๆลงไปได้เลยพระเจ้าข้า เมื่อพระเจ้าพาราณสีได้สดับถ้อยคำอันเปี่ยมด้วยความกตัญญูของพญาช้าง ก็ทรงตื้นตันพระทัยยิ่งนัก พระองค์ตรัสรำพึงว่า ช้างตัวนี้แม้เป็นสัตว์เดรัจฉานยังมีความกตัญญูต่อมารดาถึงเพียงนี้ ด้วยพระเมตตาคุณ พระราชาจึงมีรับสั่งให้ปล่อยพญาช้างเผือกให้เป็นอิสระและกลับไปดูแลมารดาตามความปรารถนาทันที พญาช้างเผือกจึงรีบรุดกลับไปยังภูเขา และอยู่ดูแลมารดาของตนด้วยความสุขจนตลอดอายุขัย ประชุมชาดก พระพุทธเจ้าทรงตรัสสรุปในตอนท้ายว่า มารดาช้างในครั้งนั้นได้มาเป็นพระมหาประชาบดีโคตมิเถรีในปัจจุบัน พรานป่าผู้จับช้างได้มาเป็นพระเทวทัตในปัจจุบัน พระเจ้าพาราณสีในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในปัจจุบัน พญาช้างเผือกผู้กตัญญูในครั้งนั้น ก็คือเราตถาคตนั่นเอง ข้อคิด ชาดกเรื่องนี้สอนให้เห็นถึงอานิสงส์แห่งความกตัญญูว่าเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ การตอบแทนและดูแลบุพการีผู้มีพระคุณ ย่อมนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ และอิสรภาพในชีวิตของผู้กระทำ เพราะเราศรัทธาว่า แนะนำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจน้อมเข้าใกล้ธรรมะ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นกุศลทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หากรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญแชร์ต่อให้คนที่คุณปรารถนาดี และกดติดตาม เรายังมีนิทานคติธรรม และธรรมะอย่างง่ายให้ฟังกันอีกนะครับ